สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้กสิพามาสอย หมอนฟักทองนะจ๊ะนี่เราใส่ได้ เส้นหนึ่งเราสอดเข้าไปก็สิเป็น สองเส้นนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ หลังจากที่เราได้ สอดได้ใส่เข็มแล้วนะจ๊ะนี้กสิพาสอยนะจ๊ะนี่ เราก็จะสอยไปตามมุมที่เราคิด เพื่อนๆต้องให้มันทะลุ ข้างนอกน้อยนึงนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เนาะก็สิทะลุน้อยนึง แล้วเราจะมาสอดเอามุม ที่เราโยงไว้นะจ๊ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมัดก่อน การมัดนี่จะมัดจับให้ชิดกันนะจ๊ะเพื่อนๆจับชิด ดึงขึ้นมาให้ชิดกันนะจ๊ะ ก็สิมัดอยู่ประมาณ3รอบนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนมัดประมาณ3รอบ จากนั้นจะเข้ามา3รอบแล้วเขาก็จะสอยแถวต่อไปนะจ๊ะ จากนั้นเขาจะมาสอยแถวต่อไป เราต้องทะลุได้จ้ะเพื่อนทะลุขึ้นมา ให้ติดกับผ้าได้จ้ะให้เข็มเขาน่ะ สอดลงไปข้างล่างก็สอดขึ้นมาได้จ้ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเอานิ้วโป้ มือเขาได้จ้ะนี่ เราจะกดไว้ หลังจากที่ชิดแล้วเขาก็จะกดไว้ได้จ้ะมันเอานิ้วโป้มือเขากดไว้เนาะ เราก็จะดัน ได้ให้ชิดๆได้จ้ะ ประมาณ3รอบได้จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้3รอบก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้ได้จ้ะเพื่อนนี่ เราก็จะ สอยแถวต่อไปได้จ้ะ ให้เพื่อนๆสอยไปทีละแถวเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเป็นการบ่งง เราก็จะเอานิ้วโป้เราดันไว้คือเก่าได้จ้ะนี่ เราดันให้ชิดๆกันเราก็จะนิ้วโป้มือเรากดไว้ เป็นหยังเราคือเอานิ้วมือเรากดไว้แต่เราก็เป็นหยังเราต้องใส่นิ้วโป้เวลานั้น เรายัดหมอนเรายัดบางนุ่นก็สิบ่ได้ เราสิบ่ได้แล่นหนีนะจ๊ะเพิ่นนี้เราจะดันให้ กดให้เพิ่นชิดๆกันนะจ๊ะ ดึงได้เพิ่นให้ชิดๆกัน ก่อนที่เขาจะไปแถวใหม่ด้วยจ้ะ สิสอยให้เบิ่งอีกจัก 2-3 แถวอีกจะพาเพื่อนๆในแถวใหม่ด้วยจ้ะ ฮะบ่ได้ ส่วนลูกศรทางนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ไล่ข้างบนน่าจะสิ แถวข้างบนที่มีลักษณะนี้กับเพื่อนๆสอด จากมุมนี้ ก็มาทะลุมุมนี้นะ3ว่าสิ เอาประมาณ3อันนะจ๊ะนี่ก็สิมัดเสือกก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็สิมัดเสือกก่อน ก่อนที่เราจะ เดินทางต่อไปได้จ้ะเพื่อนมัด3คือเก่าได้จ้ะ จับ เพื่อนให้มาชิดๆกัน ดึงชิดๆกันนะจ๊ะ เพราะว่าสิเพิ่นจังสิบ่ได้หลุดออกจากกันนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะเราต้องจับด้ายชิดๆกัน ผ้าชิดๆกันก่อนที่เราจะมัดนะจ๊ะ เพื่อนๆ เฮ็ดคือเก่าเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ ตามที่เราได้โยง เพื่อนเอานิ้วโป้งมือเราเนี่ยจ้ะนี่ สอดเข้าไป เราจะดึงให้เพื่อนน่ะ ชิดกันนะจ๊ะเพื่อนนี่ก่อนที่เราจะมัดเนาะเราจะ จับมันชิดๆกันก่อนก็เอานิ้วโป้งมือเรานี่จ้ะ ได้จะเอาขึ้นไว้เทิงโป้งมือเราเด้อจ้ะเพื่อน นี่คือเส้นมัดอันแรกนะจ๊ะเพื่อนนี่เพื่อนจับ ให้เพิ่นชิดกัน พอเราจับได้ตึงแล้วเราก็เอานิ้วโป้งมือเรากดไว้แล้วจ้ะ เพื่อนก็ระวังเข็มนะจ๊ะว่าจะแทงเจ้าของนะจ๊ะ เราก็สิดึงให้ตึงๆประมาณ3รอบ แต่เพื่อนจะว่าเป็นลักษณะนี้เนาะ ถ้าลูกศรที่เราโยงไว้ไปทางใดก็เป็นเพื่อนสอยไปตามที่ลูกศรเราโยงไว้นะจ๊ะเพราะว่า สิได้ออกมา จ้ะเพื่อนจับเพื่อนไปชิดกัน ดึงให้ชิดกันนะจ๊ะนะ จะคือด้านในของเพิ่นเนาะ ตัวนี้คือด้านนอกจะว่าเป็นลายนี่เนาะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดให้เบิ่งอีกจักหน่อยก่อนนะจ๊ะเพื่อน เพื่อเพื่อนๆจะได้เบิ่งลายไปนำนะจ๊ะ หลังจากนี้สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งแถวที่3เพื่อนๆพอจะเข้าใจอยู่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนแถวนี้เขาก็จะโยงจากนี้มาหานี่จ้ะ นี่แถวที่3นี่คือ2แถวแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่คือแถวที่2นะจ๊ะนี่ การเราจับ3ก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะเพื่อน นี่ที่ผ้าสอยแถวนี้ เพื่อนๆพอจะเข้าใจกันบ่เนาะจ๊ะ ก็จะโยงลงตามลายที่เราวาดไว้นะจ๊ะเพื่อน สอยให้ทะลุผ้านะจ๊ะ ก็จะดึง ให้ชิดกันคือเก่านะจ๊ะเพื่อน แต่เพื่อนๆ ดึงให้ชิดกัน จ้ะเพื่อนสอยคือเก่าแล้วจ้ะนี่ ดึงให้ตึงๆคือเก่าแล้วจ้ะ เข็มสอยเพื่อนๆก็สามารถซื้อแบบสั้นแบบยาวได้นะจ๊ะมีแบบสั้นและแบบยาวนะจ๊ะเพื่อนเนาะ เพื่อนก็สามารถซื้อแบบสั้นแบบยาวได้เด้อจ้ะ ตามที่เพื่อนๆถนัดว่า เพื่อนๆมักแบบสั้นก็บอกทางร้านว่าซื้อเข็มสอยแบบสั้นนะจ๊ะเพื่อน แต่หลังจากนี้สายไปสักพักนี้ก็สิเพื่อนๆเบิ่งจ้ะนี่จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ นี่คือแถวที่3ของเพื่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ก็สิสอยไปจนสุด เดี๋ยวจะสิเฮ็ดให้เพื่อนเบิ่งอีกคลิปนึงนะจ๊ะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะจ๊ะยังสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกคลิปนึงเนาะเพื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจ สำหรับคลิปสอยก็มีส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยว ฝากติดตามอีกตอนนึงนะจ๊ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า